โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอานั่งนี่ก็ได้อืมยายทุมพี่น้องหน่อไม้หน่อไม้อยู่สวนเจ้าของ <laughs> พี่น้อง <laughs> คอรอแค่แลบ่งามคือของกระเจ้าเด้อืมมึงเนี่ยของกระเจ้างามงามแต่ของยายทุมมึงเนี่ยเฮ็ดบ่ทันแล้วเด้นี่โอ้คันพี่น้องคันคอรอแค่แล <laughs> มาปาดเอาเท่านี้ไปต้มยุ่งหลายพี่น้องยุ่งหลายหลายคำมาแล้วยุ่งหลายอืมมันสิไปก่อนมันยายทุมต้มไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งสี่หาสามก่ออยู่นั่นปลูกไว้ว่าแม่นหน่อไม้ว่าแม่นไผ่ใหญ่อะนะผัดเป็นบงผัดเป็นบงน้อยว่าแม่นบงใหญ่หน่อไม้ไผ่บงยายทุมก็สิเอาไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งเข้าไปในบ้านพูนละว่าตำอันเฮ็ดแล้วล่ะ <laughs> มีแต่อันน้อยๆ <laughs> สวัสดีค่ะ เอฟซีจ้ะหน่อไม้มันนั่นเกิดเนาะมันไม่เป็นหน่อไม้ไผ่อันนั่นเนาะหน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้อยมันบ่คือหน่อไม้ไผ่ไผ่เลี้ยงใหญ่เพิ่นมันบ่งามคือของเพิ่นนะมันเป็นอันน้อยๆชิงๆต้มไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งว่าแม่นเป็นหน่อไม้อันไผ่อันไผ่เลี้ยงใหญ่นั่นล่ะเป็นผัดเป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้อยยายทุมกะกำลังเสียออกดอกม้างออกม้างออกแล้วปลูกใหม่ปลูกซุ่มใหม่นะอุ้ยยุ่งกะหลายปลูกต้นบักพริกกับต้นบักฮุ่งหัวก็แล้วเหลือเหลืออีกซุ่มหนึ่งว่าท่านแล้วอยู่เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี จ๋า